เที่ยวปราสาทเมืองต่ำ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวปราสาทเมืองต่ำนะคะ นี่คือบริบทด้านหน้าของปราสาทที่เวลาเราเดินเข้าเนาะ จะเป็นบริบทด้านหน้านะคะท่านผู้ชม นะคะ วันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเดินเข้าด้านหน้าเลยนะคะ ของปราสาทเมืองต่ำเลยนะ จะไม่เดินล้อมรอบละ วันนี้จะเดิน มาด้านหน้าเลยนะคะ นี่ สวยมากค่ะประตูนี้
อาจารย์พี่รบกวนหน่อยครับหนึ่ง ที่หายังไงลืมแล้วเอาไม่งั้น เอ๊ะ
กล้อง
มันจะดังไหมอาจารย์
ก็ถ่ายภาพคุณก่อน ถ่ายกล้องคุณก่อนก็ได้
ใช่ กล้องตัวไหนวะเนี่ย ฮะ
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
Multi Plus นี่เหรอ
เออ
แล้วมันกดไปตรงไหนต่อ
ไม่
เห็นไหม
ก็เอากล้องของคุณนั่นแหละก็ส่งให้เขา
ใช่
เดินไปดูถามแกดูอีกทีสิ
อินสตาแกรมมันไม่มี